ขอแสดงความยินดีกับ host บัวไร้เงาประสบความสำเร็จในการเรียน ค่าความเสแสร้งเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ฮึพลังที่พุ่งออกมานี้ทำให้ฉันตื่นเต้นมาก โย่เจ้าคิดจะออกแล้วหรือยัง เจ้าเป็นผู้ฝึกฝนอยู่แล้วและหนึ่งร้อยแปดสิบปีก็ผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียว มามาเสริมจาให้ข้า ข้าจะสอนทักษะเฉพาะตัวให้กับเจ้า ไม่เอาอ่ะ ฉันมาที่นี่เพื่อลองเคล็ดลับใหม่ ฉันมาฝึกฝนทักษะเหล่านั้นด้วยตัวเองเสี่ยวเฉียนเจ้าลืมความกลัวที่เจ้าถูกเจ้านี่แทงไปแล้วหรือยัง มันเพิ่งผ่านไปเพียงหนึ่งวันเอง เจ้าคิดถึงความรู้สึกนั้นแล้วหรือ อะเอะ เมื่อวานก็คือเมื่อวาน ฉันขอบอกอะไรนายหน่อยนะ วันนี้ฉันคืออัจฉริยะยังไงล่ะ อัจฉริยะที่ดี มาเริ่มกันเลยอัจฉริยะ ฉันกำลังรออยู่ นายช่วยเอาสิ่งนั้นกลับไปแล้วคุยกันใหม่หน่อยได้ไหม หือ ฝนดาบ ฮะ มันเป็นจินตนาการของฉันเหรอ ฝุ่นบริสุทธิ์ไร้รูปแบบ โอ้โห วินาที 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 ฮ่า นี่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าฉันใช้กำลังเต็มที่ ฉันก็คงจะสามารถก้าวข้ามระดับต่อไปได้ เจ้าถูกลักพาตัวหรือเจ้ากระโดดลงจากหน้าผา เทคนิคนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อวานนี้หลังจากที่ฉันออกจากที่นี่ และเพิ่งคิดได้ว่าฉันต้องปรับปรุงในภายหลัง แต่ฉันไม่พอใจกับมันมากนัก เป็นไปไม่ได้ ข้าเข้าใจที่เจ้าบอกว่าเจ้าได้รับเทคนิค แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างขึ้นมาเอง ยิ่งกว่านั้นเทคนิคนี้ยังมีพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่และเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะเข้าใจมันเมื่อเจ้าอายุยังน้อย ถึงจะเข้าใจมันจะราบรื่นขนาดนี้ได้ยังไง เว้นแต่จะสร้างขึ้นเองจริงๆ หรือหรือว่าเขา ข้าจะเป็นคนดีทำเองจริงๆเหรอ เรื่องแบบนี้คิดว่าฉันหลอกนายเหรอ ไม่ใช่ว่าวันนี้นายไม่รู้จักโลก แต่ในปัจจุบันไม่ค่อยมีผู้ฝึกฝนนับภาษาอะไรกับเทคนิคการบ่มเพาะ และฉันสามารถทำอะไรให้สำเร็จได้ภายในการฝึกฝนเพียงวันเดียว ไอเด็กนี่อวดเบ่งชะมัด น่าโมโหจริงเชียว อยากเรียนไหม ฉันจะสอนนายแต่นายต้องรอก่อน ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่ม เด็กซนออกมา เอ๊ะ ฮ่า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 แกอยากจะทำอะไร <laughs> ไม่ไม่อย่าเข้ามานะ โทรหาพ่อเลยเซ่ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะปล่อยไปได้ง่ายๆเหรอ มันไม่เจ็บหรอก อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ พลังของกฎเกณฑ์ไม่สูญเปล่าเลย หากปราศจากการฝึกฝนมาหลายทศวรรษหรือหลายร้อยปี จากคำแนะนำของอาจารย์ชื่อดัง เป็นไปได้ยังไงที่ข้าต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ หอพักนักศึกษา ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในปัจจุบัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรับมือกับภัยคุกคามของเฉียเหยาได้หรือไม่ มันคุ้มค่าที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของฉัน ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของฉันก็มีความสำคัญ ชื่อหันถงถง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูปร่าง แปดสิบเก้า หกสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด สาขา สาขาวิชานาฏศิลป์ ข้อมูลเมื่อเธอเข้ามาในโรงเรียนครั้งแรก เธอถูกจัดอันดับว่าเป็นความงามของแผนกเต้นรำ ในตอนแรกถูกตัดสินว่าเธอมีบุคลิกที่เย็นชาและยากต่อการเอาชนะ พรุ่งนี้ฟ้าสดใสแผนการล่มและเจอกันก็ใช้ไม่ได้ ฉันต้องเปลี่ยนไปใช้แผน B น้องถงถงพรุ่งนี้เจอกัน เขาดูไม่เหมือนอัจฉริยะด้านกีฬาเลย เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว เขาหล่อกว่าข่าวลือนิดหน่อย ดูมันดูมัน เฮ้เฮ้ราชาบอลมาแล้ว สวัสดี สวัสดีทุกคน ว้าว เฉียนเซียกำลังทักทายฉัน เขาดูหล่อจริงๆ ฉันด้วย เฮ้ ระบบแกควรจะดีใจนะที่ได้พบกับ host ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้โดยไม่คาดคิด ระบบแกคิดว่ามีวิธีที่รวดเร็วกว่าในการได้รับคะแนนการเสแสร้งไหม ค่าการเสแสร้งขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ ขอแนะนำให้ host ค้นหาเป้าหมายตามขอบเขตของตนเอง เคล็ดลับ หากคุณข้ามระดับที่สูงกว่า ค่าการเสแสร้งที่ได้รับจะเพิ่มเป็นสองเท่า แล้วทำไมยิ่งฟังยิ่งดูงงๆ แกอยากหลอกให้ฉันตาย อย่าพูดเลยว่าจะมีคนที่มีระดับสูงกว่านี้ไหม แม้ว่าฉันจะพบเขา แต่ถ้าฉันอวดต่อหน้าเขา ฉันก็จะพบกับความตาย จากนั้นคุณจะชนะได้ตามปริมาณเท่านั้น เช่นจำนวนดาวเคราะห์ โอเค ใจเย็นๆก่อน นายน้อยของที่คุณสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมมาถึงประตูโรงเรียนแล้ว เร็วจังเลย เอดาทำได้ด้วยประสิทธิภาพขนาดนี้ ฉันจะไปทันที นายน้อย นายน้อย นี่คือสิ่งที่คุณสั่งเมื่อเช้านี้ กรุณาตรวจสอบด้วย ไม่ต้องห่วง ฉันไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ เอดา ทั้งหมดนี้นายท่านเป็นคนจัดเตรียมไว้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ดังนั้นผมจะไปทำธุระ ผมจะกลับไปก่อน นายท่านยังคงรอผมอยู่ โอเค ฝากทักทายคุณปู่ด้วยนะ ฉันจะกลับไปหาเขา ได้เลยครับนายน้อย ห้องฝึกซ้อม พอแค่นี้สำหรับวันนี้ เลิกซ้อมแล้ว เอ๊ะ ดูซิใครทักกันนะ กลุ่มโรงเรียนทำไมวันนี้ถึงคึกคักกันจัง อ้อพระเจ้า มีคนอยู่ในกลุ่มโรงเรียน ใช้ชื่อแปลกๆ และกำลังขอคนออกเดท จริงหรือหลอก พี่ชายผู้อยู่ยงคงประพันธ์ น้องถงถงมาเจอกันที่สวนสาธารณะเร็วๆนี้ ถงถงนี่ฮอตจริงๆ เขาถูกผู้ชายลุกอย่างรุนแรง หลี่ฉีเย่ ชื่อนี้มันอะไรกัน บอกได้เลยว่าคนคนไม่ดี เสี่ยวถงถงไม่ใช่คนที่ใครก็ได้ที่จะมาเรียก เจ้าหลี่เทียน เขามาจากไหน กล้ามายุ่งกับเทพธิดาของฉัน กู่อ้าวเทียน กล้ามาทำตัวแบบนี้ได้ยังไง บอกชื่อนายมา เพื่อนๆ ฉันจะบอกให้นายรู้กันว่าฉันสุดยอดแค่ไหน เธออยู่ที่ไหนเหรอครับ รอยยิ้มนี้ฉันสดใส ภูเขาน้ำแข็งนี้จะละลายแล้วเหรอ พี่ชายผู้อยู่ยงคงกระพันคนนี้คือใคร รถคันนี้ความรู้สึกที่ได้ขับนี่มันเป็นรถที่สุดยอดจริงๆ เสี่ยวทงทงพี่มารับเธอแล้ว เทพธิดาตลอดกับคนแปลกๆนี่จริงเหรอเนี่ย มิลเลนเนียมพาวิลเลียน ฉันไม่รู้ว่าเสี่ยวถงถงจะมาถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นฉันจะรอเธอที่ศาลาก่อน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำท่าเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ ค่าการเสแสร้งบวกสี่สิบ เฮ้ แค่นี้ก็คุ้มค่าที่จะอวดแล้ว ผลกระทบของการแกล้งทำเป็นเจ๋งผ่านมือถือก็ยังไม่พอ หืม ดูสิ เทพธิดากำลังจะไปออกเดทกับผู้ชายคนนั้น เทพธิดาในแผนกเต้นรำเหรอ วันนี้เธอไม่ได้บอกว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกเหรอ นี่นี่ผู้ชายคนนั้นจะมาจริงๆเหรอ นี่เป็นครั้งแรกของฉันในสถานที่แบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วจริงๆเหรอ มาแล้วมาแล้วเป็นเขาเอง เกิดอะไรขึ้นนายรีบร้อนออกมาทำไม เธอไม่ได้ดูกลุ่มโรงเรียนเหรอ มีคนสารภาพรักกับเทพธิดาฮันในกลุ่ม น่าจะเป็นเขา ตอนนี้มีคนตามหาเขาหนึ่งร้อยคน กำลังปฏิบัติกับฉันเหมือนเทพเจ้าแห่งโรคระบาดหรือไง ไม่สำคัญ ฉันจะแสดงให้นายเห็นถึงความแข็งแกร่งของพี่ชายคนนี้ในภายหลัง เข้ามาที่นี่จริงๆด้วย ฉันคิดว่าเขาแค่แกล้งเล่นๆ น่าสงสารจังเขายังฝันอยู่เลย ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ นี่คือคนที่สามารถคุยกับเทพธิดาได้เหรอ อาจจะแค่แกล้งเขาเฉยๆ นายหมายถึงอะไร ความหมายของเทพธิดาฮัน เธอจะมาจริงๆเหรอ เฮ้เฮ้ พวกนายไม่ไปเรียนกันหรือไง ดูสิ ฮันถงถง เธอมาจริงๆ เธอมาจริงๆ ขนาดฉันที่เป็นผู้หญิงยังทนไม่ไหว ดูนิสัยและรูปลักษณ์เช่นนี้ เธอเป็นเทพธิดาที่สุดยอด น้องถงถงมาแล้วเหรอ พี่คะ ฉันไม่ได้เจอเธอซะนานเลย เธอสูงขึ้นนะเนี่ย ในเวลานี้คนที่ดูไม่ได้ยินการสนทนาระหว่างเฉียนซีเลยแม้แต่นิด โอ้พระเจ้า เราตกลงจะมาด้วยกัน แต่พี่มาที่นี่ก่อนและไม่ติดต่อฉัน โฮสแกล้งทำเป็นนักฆ่าหญิง มูลค่าการเสแสร้งบวก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เออ ฉันคิดจะเล่าให้เธอฟังอีกทีเมื่อมีโอกาสนะ มาดูของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอก่อนสิ ไอ้เวนรถคันนี้เป็นของเขาจริงๆเหรอ นี่หมายความว่าเขาจะมอบให้เทพธิดาฮันเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เทพธิดาจะเต็มใจที่จะมาพบเขา เพราะเขาขับรถหรู ใครจะทนไหว ยินดีกับ host ที่ทำทีว่าเป็นคนรวย ค่าการเสแสร้งบวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด พี่ตั้งแต่ยังเด็กพี่คิดถึงฉันเสมอทุกครั้งที่มีอะไรดีๆ ฉันดีใจมากที่พี่มีความสามารถมากขนาดนี้ในตอนนี้ แต่พี่รู้จักฉัน ฉันไม่เอาหรอก เอาเก็บไปเถอะ คนที่สูงส่งอย่างเทพธิดาฮันจะถูกทำลายด้วยเศษทองแดงและเหล็กอย่างนั้นได้ยังไง เทพธิดาฮันเราสนับสนุนเธอ น้องสาวเธอไม่อยากได้มันหรอถึงฉันจะให้ฟรีๆ พี่ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปฉันจะเมินพี่แล้วนะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้ว ฉันรู้ว่าเธอไม่ยอมรับมัน แต่รอก่อน โชคดีที่ฉันเตรียมพร้อมมาแล้ว เธอรับสิ่งนี้ไปสิ มันเป็นของขวัญที่เธอชอบมาก พี่ยังคงเป็นคนดีที่สุดสำหรับฉัน เธอคนนี้คือใคร สวยอะไรอย่างนี้ ไม่ด้อยไปกว่าเทพธิดาฮันเลยฮยอนอาทำไมเธอถึงมาที่นี่ มีรายการดีๆมาให้ชมอีกด้วย สารภาพรักในกลุ่มโรงเรียนไปแล้ว ขอร่วมสนุกด้วยไม่ได้หรือไง ดูเหมือนว่าจะสร้างปัญหาให้พี่อีกแล้ว สวัสดี ฉันชื่อฮันทงทง ยังไงก็ขออธิบายให้พี่ฟังก่อน เอ๊ะ สวยมาก สวัสดี ฉันชื่อเหมิงฮยอนอา ฮยอนอา นี่คือทงถงและเธอก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กของฉันด้วย ทงถงนี่คือฮยอนอา ฉันมีปัญหาตอนมาที่นี่และเธอก็ช่วยฉันเอาไว้ ฉันอยากจะเรียกเขาว่าแข็งแกร่งที่สุด ผู้ชายคนนี้สุดยอดมาก เทพธิดาทั้งสองเข้ากันได้ดีจริงเหรอ รุนแรงอะไรขนาดนี้ ยินดีกับ host ที่แกล้งทำเป็นว่ากอดซ้ายกอดขวา ค่าความเสแสร้งบวกสามร้อยสิบคะแนน ยังไงก็เถอะทำไมเหลียนเสียถึงไม่อยู่กับเธอ เฮ้อนายยังกล้าพูดถึงเหลียนเสียอีก เหลียนเสียกำลังอวยพรนายอย่างเงียบๆท่ามกลางฝูงชน เรียกเธอมาสิ สาวน้อยคนนี้ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างแล้ว เหลียนเสียทางนี้ทางนี้ นี่แหละสเปคของฉัน เฉียนซีนายไม่เรียกฉันมาด้วยเหรอ มันทำให้ฉันเจ็บปวดมาก ฉันคุ้นเคยกับมันแล้ว มันรู้สึกอุกอาจและสมเหตุสมผล สิ่งนี้มันสมเหตุสมผลยังไง ยินดีกับ host ที่แกล้งทำเป็นว่านักฆ่าเทพ ค่าเสแสร้งบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนน เฮ้ย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันแค่กำลังมาหาน้องสาวของฉัน ฮิฮิ ครั้งนี้ฉันทำเงินได้เยอะเลย คนสวยในคณะวิศวกรรมโยธาก็มีนะ ว่าแต่คนพวกนี้มีความสัมพันธ์กันยังไง นายได้ค้นพบตัวตนของบุคคลนี้แล้วหรือยัง ข่าวล่าสุดคือราชาแห่งบอลเฉียนซีจากสาขาวิศวกรรมโยธาเมื่อวานนี้ การเสแสร้งที่มองไม่เห็นเป็นอันตรายถึงชีวิตที่สุด ใครจะรู้มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลเขาไม่หล่อเท่าฉัน ไปคุยกันที่อื่นเถอะ ฉันรู้สึกว่ามีคนอิจฉาความงามของพวกเธอ เออ เฉียนซี ฮึ เธอมาที่นี่เพื่อร่วมสนุกด้วยหรือเปล่า ไม่ นายเห็นหลงโยโย่ไหม ฮะ ดูเหมือนว่าหลังจากโรงเรียนเลิกแล้ว ฉันก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย บ่ายวันนี้ฉันได้รับข้อความจากเธอ ฉันกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ เธอพูดว่า เสี่ยวเหย่รอเดี๋ยวก่อน ที่นี่วุ่นวายเกินไป เราไปคุยกันที่อื่นดีกว่า อ่า หลังจากที่เฉียนซีและคนอื่นๆไปแล้ว ฝูงชนที่มิเลเนียมพาวิลเลียนก็ออกไปทีละคน อาคารหนึ่งมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเจียงเป่ย นายเห็นข้อความไหม ฉันไม่สามารถติดต่อเธอได้หลังจากส่งข้อความนี้ น้องสาวฉันจะออกไปทำธุระดูแลตัวเองด้วยนะ ไอสารเลวเฉียนซีจงอยู่ห่างๆจากเขา เขาไม่ใช่คนดี เออ หลังจากได้รับข้อความฉันก็โทรไปหาเธอ แต่มันบอกว่าเธออยู่นอกพื้นที่ให้บริการ ตอนนี้ฉันเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ นายเห็นเธอบ้างไหม ดูจากข้อความก็คงจะมีปัญหาจริงๆ แต่เธอก็คิดมากเกินไปหน่อยนะ เฉียนซีนายยังจะมัวล้อเล่นอยู่อีกเหรอ ล้อเล่นครับ ล้อเล่นครับ ฉันจะโทรไปถามอาจารย์คนอื่นๆก่อน รอเดี๋ยวนะ เพื่อนตัวน้อยของฉันที่โทรมาเพราะคิดถึงฉันเหรอ คุณเย่ผมคิดถึงคุณทุกวันเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่สิ ทีมมังกรกลายเป็นอาจารย์ของผมไปแล้ว ผมไม่ได้เจอเธอมาหลายวันแล้ว และผมมีอะไรจะถามคุณ คุณเย่เขาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับฉีเหยาเหรอ ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกัน คุณเย่เหมือนที่คุยกันตอนต้น แม้ว่าผมจะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตาม ผมก็อยู่ในรายชื่อของพวกเขาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะร่วมมือกันก่อนได้ ฉันเข้าใจ พูดตามตรงเครื่องสะกดรอยของเราถูกค้นพบโดยอีกฝ่าย และเราส่งกองกำลังแนวหน้าไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ทีมของเราถูกจัดการอย่างกระทันหัน หลังจากที่ทีมมังกรได้รับข่าว ฉันก็ติดต่อไปหลายครั้ง ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันควรจะทำตัวเป็นการส่วนตัว เขาถูกซุ่มโจมตีเหรอ การสื่อสารและคนในทีมทั้งหมดถูกกำจัด และไม่มีเบาะแสใดๆเลย เป็นสหายจากทีมมังกรในกองกำลังแนวหน้า ผมเข้าใจคุณเย่ในเมื่อเราร่วมมือกัน ผมควรจะทำยังไง เสี่ยวเฉียน ฉันขอขอบคุณล่วงหน้า สิ่งต่อไปนี้เป็นเพียงการคาดเดาส่วนตัวของฉัน ฉันหวังว่าเราจะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน เนื่องจากปัญหาด้านข้อมูล ฉันประเมินศัตรูต่ำเกินไปและประสบความพ่ายแพ้ จากสถานการณ์ปัจจุบัน ฉันเดาว่าอาจจะมีคนจากฉีเหยาอยู่รอบตัวนายแล้ว หากการเดานี้เป็นความจริง เราก็สามารถใช้พวกเขาในทางกลับกัน นายคิดยังไง ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลปัจจุบันโดยพื้นฐานแล้วก็คงจะอย่างนั้น ฉันขอแนะนำให้นายพาคนรอบตัวนายไปเที่ยว ฉันจะบอกตำแหน่งให้นาย และฉันจะส่งข้อมูลที่เหลือให้นายผ่านช่องทางที่ปลอดภัยโดยใช้มือถือของฉัน เพียงแค่ยึดมั่นในแผน ได้เลยคุณเย่ ฉันต้องเริ่มทำแผนการ เวอร์คุณเย่พิมพ์เก่งจริงๆ ฉีเหยาพร้อมต้อนรับฉันแล้วหรือยัง เสี่ยวเหย่อาจารย์หลงไม่เป็นไร ฉันถามครูคนอื่นๆแล้ว เขาต้องไปเข้าร่วมสัมมนา ฉันติดต่อเธอเมื่อกี้นี้ และเธอบอกว่าโทรศัพท์ของเธอเสีย แล้วจะกลับมาภายในสองวัน ว่าแต่เธอมีเรียนตอนบ่ายไหม ฉันเหรอ ฉันไม่มีเรียนสองวันหลังจากนี้ หลงโยโย่ ฉันเป็นห่วงเธอเปล่าประโยชน์ซะแล้ว เราจะไปเที่ยว จะไปหรือไม่ไปก็ได้ แต่ฉันขอลาไปแล้ว เฮ้ๆ ไป อยากออกไปเที่ยวมานานแล้ว ได้เวลาเตรียมตัว ฉันรู้ว่านายจะพาฉันไปด้วย และฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม แต่เราจะไปไหนล่ะ อืม มันเป็นความลับ แต่เอาชุดว่ายน้ำไปด้วยล่ะ